พี่ไม่รู้มาไม่ใช่ไม่รู้มาก่อนจริงๆพี่ไม่คิดว่าพี่จะอยู่ในกลุ่ม LGBTQ จนกระทั่ง พี่มีเพื่อนแบบเป็นกระเทยเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก แล้วเหมือนเราก็ได้แบบก็ได้เห็นการใช้ชีวิตเขามุมมองอะไรของเขาต่างๆคือแบบ มันก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมันก็คือคนเหมือนเรานี่แหละ คือ เราเห็นผู้หญิงเราก็ชอบมันไม่ผิดนะ เราเห็นเคยชอบเกย์ด้วยนะ เคยแบบถามเพื่อนที่เป็นเกย์ก็แบบมึงคนนั้นเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยชอบ คือถ้าเขามาชอบกลับแล้วเขาเป็นเกย์นี่ก็ไม่ติด เพราะเราไม่ได้ชอบเขาที่เพศอะเราชอบเขาที่เขาเป็นเขาอะเราชอบรูปร่างเราชอบหน้าตาเราชอบความสบายใจที่ได้อยู่กับเขา มันไม่ใช่ยุคที่จะต้องมาแบบเอ้ยผู้หญิงต้องคู่กับผู้ชายเท่านั้น no มันไม่ใช่แล้ว ชาล็อตคิดยังไงระหว่างกลุ่ม LGBT กับความรักที่ผิดหรือหลัก ปวดหัว ผิดหลักศาสนา ถ้ามันเรื่องศาสนามันอาจจะเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ เราสองคนแล้วไงมันรวมไปถึงแบบการใช้ชีวิตด้วยที่มันอาจจะต่างกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าศาสนาไหนเคร่งหรือไม่เคร่ง อันนี้คือมัน จะรักคนคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวจะรักคนคนหนึ่งพูดตรงๆมันมีหลายอย่างมากหลายองค์ประกอบมากการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ศาสนา แม้กระทั่งแบบ หนังที่จะดูด้วยกันอะถ้าคุณไม่ชอบเรื่องเหมือนกันเรื่องหนังเหมือนกันอะคุณอยู่ไม่ได้มันเลิกกันได้เลยนะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะ เพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องอะมันเซนซิทีฟมาก เราก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะถูกหรือผิดคือมันก็ต้องอยู่ที่ตัวบุคคลแล้วก็ให้คำนึงถึงสิทธิส่วนบุคคล ให้มากที่